อันนี้หมาดักกี้ ดักกี้หมาข้างบ้าน อันนี้หมาข้างบ้าน ก็ประมาณว่าทำตัวว่าเป็นหมาบ้านนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นหมาบ้านนี้ แต่จริงแล้วคือดักกี้นี่เป็นหมาข้างบ้าน อันนี้มอม มอมนี่ก็คงจะมาจากปากมอม อันนี้หมาดีที่สุดของบ้าน อันนี้เทดดี้ เก็บกวาดทำความสะอาดของเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆกินไม่หมดเก็บเกลี้ยงครับ เขาก็จะกินกันเรียบร้อย นอนกิน ส่วนอันนี้หมู อ้าวหมา หมูเจ้าบ้าน อันนี้หมูแต้ม หมูแต้ม อันนี้ของหมูแต้ม มาเดินว่าหมูแต้มเนี่ยดูเหมือนจะกินน้อย แต่ว่าวันนี้กินทั้งวันแล้ว เพิ่งจะได้หยุดปาก ใช่ไหมหมูแต้ม ใช่ไหมหมูแต้ม